เสียหายฝั่งนี้ก็มีแต่รถคันนี้ และ ป่ายางสวนยางเขาสวนยูคาแล้วก็สวนยางอีกสวนหนึ่ง
ตอนที่พ่อมาเห็นแบบไหนคะพ่อไฟ
ไฟมันมาอย่างนี้
มันเลยอันนี้ไว้นี่
เนี่ยมัน
มันล่ามเรียบไปซื่อๆ กับเพิ่นบ่เอาไว้นี่
ถ้าเอารถมาจอดมันก็จะไหม้เหมือนกัน เขาบ้านเลขที่ บ้านนี้มัน243 บ้าน แรก ยังขายนี่เบื้องต้นสองอย่างเท่านั้น
เอาแมวมาดับ พอดับ มันจะ
อุ้มขึ้นรถได้ว่าตัวน้อยๆ
อุ้มได้มันมี หิวนม
ช่องสามกับไทยรัฐจ้า
ไฟมันมา ต้นทางมาเนี่ยมันมา เลยป่ายูคาป่านั้น มาอย่างนั้นอ้อมมานี่มานี่ แล้วก็เข้ามานี่ แล้วก็ เถิดออกจากบ่อเข้าไปแล้วก็เข้าไปฝั่งนั้น ที่เสียหายฝั่งนี้ก็มีแต่รถคันนี้ และ ป่ายางสวนยางเขาสวนยูคาแล้วก็สวนยางอีกสวนหนึ่ง มันลมหมุนใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เวลามีไฟมันหมุนไปหมุนมา
อ๋อ
มันมานั่นแหละ มาจาก สวนยูคามาตามถนนนะ
ค่ะ
มันมีถนนเสาตามเสาไฟฟ้าเราแวะไปดูก็ได้แล้วมาอย่างนี้ แล้วก็หักเข้ามาหา สวนนันโตนี่
ค่ะ
แล้วก็แวะไป ฝั่งนั้นก็เข้าป่ายางเขา
อืม
มันไม่นอกจากคนจุดเท่านั้นเอง มันไม่บ้านเราไม่ใช่ร้อนถึงขนาดที่จะเกิดไฟได้ โดยสันนิษฐานก็คือคนจุดไม่งั้นก็ ก้นบุหรี่เรื่องไงก็ไม่ทราบ
ค่ะ ไหมคะ
ไม่มีเพิ่งมีปีนี้ปีตั้งแต่ค่อยมาอยู่นี่20 ปีแล้วนี่
อืม
ตั้งแต่ปี 40 ไม่มีไฟไหม้อย่างนี้
ค่ะ แล้วที่ไฟมันดับลงได้เพราะอะไรคะพ่อ
อันนี้ แรงคน
อ๋อ
และ ฝั่งนั้น รถดับเพลิงเขาไปช่วยมันช่วยไม่ได้เพราะมันติดสวนยางมันไม่มีทางรถเข้ามันขีดอ้อมแต่ถนนเลาะๆถนน ถนนก็ไม่กว้างมัน3 เมตรเอง แรงคนมา 5-6 คนเขา พดไม้มาตีแล้วก็ หิ้วถังน้ำด้วย